ตรงนี้น่าจะเป็น ปลาดาวนะ เป็นปลาดาวนะครับ ที่หาดทรายแก้ว อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีเต็มเลยครับ ที่ ชายหาดนะครับ วันนี้น้ำลดน้ำลดลงไปเยอะ น้ำลดลงไปเยอะเลยแล้วก็เป็นท้องทะเลนะครับ เป็นอ่าวทรายแก้วนี่ชาวประมงกำลังวางรอบ ดักปลาเล็กนะครับวางรอบกัน วางรอบกันครับ วางรอบอยู่ฝั่งนู้น นี่นะครับ วันนี้มดหมาพาเที่ยว หมาไม่ได้มาครับมากันหลายคน ก็เลยมาแต่มด นี่เป็นกุ้งนะ เราจะจับกันเมื่อคืนฝนตก นั่นเป็นปลาดาวหรืออะไรไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นปลาดาวมั้งไม่ใช่ กินได้มั้งไม่รู้นะครับ ปลาดาว มันเป็นดาวอ่ะ ไม่รู้มันตายอย่างรู้ไม่รู้มีพิษผมไม่รู้จับไปแล้ว ตัวปลาดาวนะครับมันไม่เป็นปลาหรือเป็นตัวอะไรไม่รู้ เป็นรูปดาวนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็น เคยไปแต่หาดบางแสน หาดทางใต้หาดฟิลิปปินส์ก็เคยไปมาแล้ว ญี่ปุ่นก็ไปมาแล้วแต่ไม่เคยเห็นปลาดาวแบบนี้ ปลาดาวเต็มเลยครับ เดินก็ระวังไปเหยียบเขาไม่ให้เหยียบ มันเป็นปลาดาว น่าจะเป็นปลาเข้าใจว่าเป็นปลาหรือต้องไปหาข้อมูลก่อน เข้าใจว่าเป็นปลานะ อยู่หนังมันปลาทอดน่าจะอร่อยนะ ทอดกินได้บ้างแข็งๆอ่ะ นี่ครับ หาดทรายแก้วอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นี่ปู ตายไหม ปูครับปู ปู แข็งๆอยู่นะ มีกลิ่นไม่ไม่เหม็นไม่เหม็นกลิ่นทะเลปูครับปู ตอนเช้าครับที่หาดทรายแก้ว โอ้ข้างนอกนี่เต็มเลยตัวอะไรไม่รู้ปูมั้งเนี่ย ดูดิ โอ้ลูกปูครับ ลูกปูลูกปูโหลูกเต็มเลย ข้างนั้นเลยครับเดินต้องระวังเหยียบเขา ปูปูโอ้ขึ้นมาเต็มเลยครับ นี่คือสีสัน ของทะเล ธรรมชาติสร้างสรรค์ นะครับที่เห็นยิบๆนั่นคือลูกปูนะครับ ลูกปูลูกปู วิ่งเข้ารูหมดแล้วนี่ครับปู ปูปูปู เข้ารูหมดแล้ว นี่ครับปูปู ถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันถ่ายไม่ทันปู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 นี่ครับปูครับ